Vlog ไปเป่าเค้กวันเกิดให้เหยียนอันมาแล้ว วันนี้ก็เริ่มต้นที่แปดโมงนะ ก็จะกินข้าวอาบน้ำแต่งตัวเสร็จเรียบร้อย พร้อมออกเดินทางจ้ะ ก็เดิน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 แล้วก็เดิน เพื่อจะไปที่ป้ายรถเมล์นะ วันนี้จะขึ้นรถเมล์ไป ถึงแล้วก็นั่งรอรถเมล์วนไป คือรถเมล์ผ่านมาหลายคันมาก กว่าที่คันที่เราจะขึ้นจะมา เพราะมันเป็นสายยาวเนาะก็เลยมีน้อย มาแล้วรถเมล์ที่เรารอ สิบโมงสิบนาทีนะ ค่ารถเมล์ก็ ยี่สิบเจ็ด บาท รถเมล์วันนี้คือโล่งมาก มีคนแค่ สองสาม คนเอง ก็นั่งยาวๆไปเลย แอร์เย็นมาก รถไม่ติดเท่าไหร่นะ ประมาณ สี่สิบ นาทีก็ถึงละ ซึ่งเราลงป้ายเอ่อ เอ็ม อาร์ ที พหลโยธินทางออกสอง แล้วก็เดินเดินเดินกันต่อจ้ะ หาอ่าป้ายทางออกห้านะ นี่ไงทางออกห้าเจอแล้ว ไปกัน ข้างล่างตรง เอ็ม อาร์ ที อ่ะคนไม่เยอะมากนะ แต่พอขึ้นมาหน้ายูเนียนมอลล์คนเยอะมาก เพราะว่าเขามีงานเขมจิรากันด้วยวันนี้ มารอตั้งแต่ห้างไม่เปิด ห้างเปิดแล้ว Let's go เดินเดินกันต่อจ้ะ ซึ่งเข้ามาก็คือเจอเลย โปรเจกต์เหยียนอันขึ้นพอดี คือแบบดีงามมาก แกดูดิ หล่อมาก เนี่ย สีฟ้าขาว ว้ายดีหลุน คือเลิศ คือปังสุดๆ อันถังไทยก็คือไม่แพ้ชาติใดในโลกค่ะ แบบดีมาก ดูดิ เลิศเนาะ แล้วนอกจากนั้นฉันก็เจอฟู่ยีเซียวกับเฟิงสุยเกอด้วย ถ่ายมาให้ดูแบบเล็กๆน้อยๆ ระหว่างดูโปรเจกต์ถ่ายโปรเจกต์กันไปก็คือเพื่อนๆคนอื่นก็ทยอยกันมา แล้วก็แบบมีแลก give away giveaway กัน ซึ่งฉันอะคิดว่าจะไม่ได้ไปก็เลยไม่ได้ทำ giveaway ไว้ แต่สรุปแลกเวนได้ได้ไป ก็เลยแบบตัดสินใจเอาพวงกุญแจที่ตัวเองถักมีอยู่แบบไม่กี่อัน เอาไปแจกนิดๆหน่อยๆ พอได้ร่วมงานกับเขา แล้วแกดู คืออยากจะบอกว่าฉันถ่ายโปรเจกต์เหยียนอันแบบหลายคลิปมาก แบบหลายมุมมาก ขึ้นแล้วก็ถ่าย ขึ้นแล้วก็ถ่ายอ่ะ อันนี้ก็คือตอนทุกคนมารวมกันเนาะเขาจะ move ขึ้นไปชั้นบนไปถ่ายรูปกับโปรเจกต์กัน นี่มาถ่ายอยู่ชั้นบนนะ คือแบบก็ยี่สิบกว่าคนทุกคนแบบน่ารักมาก แล้วก็อันนี้ move ไปคาเฟ่จะไปเป่าเค้กกัน นี่บรรยากาศในคาเฟ่นะแบบเป็นคาเฟ่ and บาร์ นี่สวยงาม นี่ตอนที่แบบจัดเค้กแล้วแบบถ่ายรูปกันฉ่ำมาก ไทยมุงสุดๆจ้า และนี่ก็คือเค้กของเราคือแบบน่ารักมาก มีเหยียนอันแล้วก็น้องแพนด้าน้อย ซึ่งเสียดายมากคือฉันไม่ได้ถ่ายตอนปักเทียนไว้ ถ่ายได้แค่นี้นิดนึง หลังจากเป่าเค้กกันแล้วก็เข้าสู่กระบวนการ การแบ่งเค้กจ้า คือแบบไส้สตรอเบอรี่ด้วย ทุลักทุเล กันนิดหน่อย ก็คงไม่นิดทุลักทุเลอยู่ นี่เค้กมาแล้ว กินเค้กกันไปแบบเค้กอร่อยเลยอะแบบหวานละมุน กินเค้กไปก็เมาท์มอยกันไปก่อนที่จะแยกย้ายเนาะ ฉันก็กลับเข้ามา จะมาเก็บนี่โปรเจกต์วันเกิดพี่จ้านที่แบบเหลืออยู่นิดๆหน่อยๆ คือฉันไม่ได้มาตอนวันเขาจัดงาน แกดูดิพี่จ้านหล่อมาก ขึ้นมาข้างบนก็เจอป้ายวันเกิดของแพทริกเนาะ แล้วก็เจอพี่จ้านอีกสองป้าย ดีงามเวอร์ก่อนกลับก็คือหิวไปหาอะไรกิน ก็จบที่ร้านนี้จ้ะ เจกิมก๋วยเตี๋ยวต้มยำเย็นตาโฟ ซึ่งฉันสั่งเล็กต้มยำกับชามะนาวมา อร่อยมาก กินเสร็จก็ได้เวลากลับบ้านแล้ว วันนี้เหนื่อยแต่สนุกสุดๆเลย ดีใจที่ได้เจอทุกคนมากๆ ไปละ บ๊ายบาย